โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะมาติดตามเรื่องของโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะปีที่ 2 ค่ะ โดยมีเกษตรกรนะคะที่ปลูกพืชต่างๆ เข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งทางด้านนายวิชัยโภชนกิจที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ผู้แทนจากการยางแห่งประเทศไทยเกษตรธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร และก็กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ในการติดตามโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร ปีการผลิต 2563/64 ซึ่งระบุค่ะว่าการดำเนินโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรตามนโยบายที่รัฐบาลแถลงไว้ต่อรัฐสภา ในปี 2 ที่ผ่านมานะคะ ก็มีสินค้าข้าวค่ะ ที่เข้าร่วมประกันรายได้ข้าวเปลือกหอมมะลิ ซึ่งอยู่ที่ราคาประกันตันละ 15,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันตันละ 14,000 บาทค่ะ ปริมาณไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันตันละ 10,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 30 ตัน แล้วก็ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันตันละ 11,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียว ราคาประกันตันละ 12,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 16 ตัน โดยระบุค่ะว่าโครงการนี้นะคะได้มีการจ่ายส่วนต่างแล้ว งวดที่ 1 นะคะเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา และก็มีการจ่ายทุกสัปดาห์ค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางธกส.ได้มีการโอนเงินชดเชยให้กับเกษตรกรไปแล้ว 4.66 ล้านครัวเรือนเป็นจำนวนเงินกว่า 48,000 ล้านบาท คงเหลือกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอีก 10 งวด สำหรับสินค้าข้าวโพดอย่างกลุ่มเลี้ยงสัตว์นะคะที่เข้าร่วมโครงการในราคากิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์ค่ะ โดยได้จ่ายไปงวดแรกตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา และก็จะมีการจ่ายทุกงวดนะคะ โดยทางธนาคารธกส.โดยมีการโอนเงินนะคะในกลุ่มของเกษตรกรที่ประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไปแล้วจำนวน 1,219 ล้านบาท คงเหลือการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอีก 7 งวด ขณะที่ราคาสินค้ายางพารานั้นนะคะ ก็มีการประกันราคา โดยเฉพาะยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่กิโลกรัมละ 60 บาท น้ำยางข้นกิโลกรัมละ 57 บาท ยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ 23 บาทค่ะ โดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ ได้มีการโอนเงินชดเชยให้กับเกษตรกรไปแล้ว 1.45 ล้านครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า 7,100 ล้านบาท คงเหลือกำหนดราคาเกณฑ์กลางนะคะ อ้างอิงที่จะจ่ายเพิ่มให้อีก 1 งวด ขณะที่ในส่วนของสินค้าอย่างกลุ่มมันสำปะหลังนะคะ ก็มีการประกันราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 2 บาท 50 สตางค์ โดยจะจ่ายทุกเดือน 12 งวด โดยมีการจ่ายงวดแรกกันไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางธนาคารธกส.นะคะได้โอนเงินชดเชยให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไปแล้วนะคะจำนวนกว่า 1,377 ล้านบาท และก็คงเหลือกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอีก 7 งวด ส่วนเรื่องของปาล์มน้ำมันนะคะก็มีการประกันราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 4 บาท ซึ่งก็มีการเริ่มจ่ายงวดแรก 15 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาราคาตลาดของปาล์มน้ำมันพบว่ามีราคาสูงกว่าราคาที่ประกันเอาไว้ค่ะ จึงไม่มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกร โดยระบุค่ะว่าผลการดำเนินโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรปี 2 ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ปลูกยางพารา ข้าว แล้วก็ปาล์มน้ำมันค่ะ ซึ่งทางธกส.หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรเองก็บอกนะคะว่าก็จะมีการตรวจสอบราคาสินค้าที่มีการประกันราคาไว้ ถ้าหากว่าต่ำกว่าราคาประกัน ก็จะมีการจ่ายเงินทุกงวดทุกรอบดิว นอกจากนี้นะคะก็ผู้แทนกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็ยังได้ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะคะ เกษตรกรตรงตามความเป็นจริง ซึ่งหากเกษตรกรรายใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียน ก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดในพื้นที่นั้นๆขณะเดียวกันนะคะก็มีการสอบถามพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมงานก็พบกับว่าเกษตรกรส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรและก็มาตรการเสริมต่างๆ แล้วก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินโครงการดังกล่าวต่อไปในปีหลังจากนี้ควบคู่กับแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาพี่น้องเกษตรกรในการรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ มีเสียงให้สัมภาษณ์ของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
สินค้าประกันรายได้ตอนนี้เรามีทั้งหมด 5 ตัวสินค้านะครับที่อยู่ในความดูแลของกรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็มี 4 ตัวคือข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดแล้วก็ปาล์มน้ำมันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอยู่ในของกระทรวงเกษตรก็คือการยางแห่งประเทศไทยเป็นคนดูแลก็คือเรื่องยางพารา นี่ก็เป็นปีหนึ่งผ่านมาแล้ว1 ปีนะครับเริ่มเข้าปีที่2ก็ปีที่2ก็ผ่านมาช่วงระยะหนึ่งแล้วล่ะ ถามว่า ปีที่แล้วเนี่ยผลสำเร็จเป็นยังไงนะครับ สินค้าส่วนใหญ่นะครับได้รับประโยชน์จากโครงการประกันรายได้โดยเฉพาะพี่น้องเนี่ยเกือบ 50% เนี่ยนะครับที่อยู่ในจำนวนทั้งหมด6จำนวน7 ล้านละ7 ล้านครัวเรือนนะครับจำนวน7 ล้านครัวเรือนเนี่ยเกินครึ่งที่ได้ประโยชน์จากการประกันรายได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ประโยชน์นะครับแต่ได้จากการที่ราคา สินค้าเนี่ยมันเกินราคาที่เรากำหนด ซึ่งรัฐบาลนอกจากใช้โครงการประกันรายได้กับ5ตัวนี้แล้วนะครับเราก็จะมีโครงการแก้ปัญหาหรือช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มอื่นด้วยเช่นกลุ่มผลไม้กลุ่มสัตว์น้ำกลุ่มเช่นปลากระพงนะครับกลุ่มผลไม้เนี่ยเราใช้ทั้งมาตรการส่งออก เราช่วยเหลือในการส่งออกช่วยเหลือในการรวบรวมนะครับลงในพื้นที่นะครับใครไปซื้อผลไม้หรือว่าเกษตรกรรวบรวมผลไม้ได้เราก็มีการจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดการตรงนี้ให้ อีกส่วนหนึ่งมาตรการคู่ขนานทั้งเรื่อง ของข้าวของปาล์มน้ำมัน หรือของมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ราคาที่มันสูงกว่าเป้าหมายหลายตัว เราก็เลยไม่ต้องค่าใช้จ่ายในการจ่ายเรื่องของประกันรายได้ก็ลดภาระลงไปได้เยอะ ปีนี้นะครับตั้งเป้าไว้ที่ว่า จะต้องใช้เงินประมาณทัก 75,000 กว่าล้านในการช่วยพี่น้องทั้ง 5 ตัวสินค้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาได้เกินครึ่งทางละนะครับ แล้วใช้เงินไปก็ประมาณตอนนี้ประมาณ 50,000 กว่าล้านนะครับ คิดว่าทั้งปีเงินวงเงินก้อนนี้น่าจะพอจะรองรับได้